แม่ แม่
มึงเป็นไร
ฮะ
อะไร
คนหรือยีราฟครับ
พระเอกคณะผม
พระเอก
ดูอยู่ในความสงบอย่าโวยวายเข้าใจไหม
ครับ
นี่ฐานะสั่งสอนไม่กระโตกกระตาก
ครับ
นั่ง
เอ๊ะเสียงสับแขก นั่ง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 
ครับครับ
จะดูไหม
ครับ
คณะผมดูแล้วต้องชอบด้วย
ครับ
ถ้าไม่ชอบหัว11แผลตัวต่างหาก
ทำไมคิ้วมันเป็นอย่างนั้นนะครับ มันคิ้วมันเป็นที่อะไรครับ
อย่าขัดใจ
ฮะ
จำได้ไหมที่รถทะลุสวนจตุจักร
นี่แหละครับ
อาเขา
อ๋อ
โมโหผู้โดยสารโบกหลายคนทับแม่งหมดเลย
โอ้ เนี่ย
นะ
ครับ
ระหว่างคนชื่อระเบียบกับคนชื่อละม่อมเนี่ย น้าชอบละไหน
ผมชอบระเบียบครับ
ผมว่าคนชื่อระเบียบกับคนชื่อละม่อมนี่นะถ้าคนส่วนมากก็จะชอบละม่อมมากกว่าระเบียบทำไมน้าชอบระเบียบแล้ว ระเบียบนี่ถือว่าเป็นคนเข้าข้างผู้ผิดตลอด
ทำไมฮะ
สังเกตอ่านข่าวไหมพอขับรถชนคนหนีตามระเบียบ ผลที่สุดถูกจับได้โดยละม่อมนะ ดังนั้นละม่อมต้องดีกว่าระเบียบ ขัดใจขัดใจเดี๋ยวพ่อปั้มเด็กเสิร์ฟแม่งท่านเนี่ย
ครับครับ อย่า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 เดี๋ยวกูปั้มไม่กลัวนะ
ล่อไม่ครัวแล้วแป๊ะซะจะออกแล้ว
คุณ
ครับ
อย่าไปยุ่งเขา
ครับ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 
ขนาดนายกชวนยังหลีกภัยอ่ะ แล้วมึงเป็นใครไม่หลีกมันอ่ะ อย่าวู่วาม
โอ้ยเฮียนี่เล่นใกล้คุกเลยนะ
อ้าว
เรามีสิทธิ์พูดได้ไม่ได้ไปดูถูกท่านเนี่ย
เอาครับครับว่าไงล่ะคุณเหลิม
เอาเฮียลงกระเป๋าซะแล้วไป
เฉลิมไหน
เอ้ยเฉลิมอยู่บำรุงเลยอ่ะทำมากูชอบเขาอ่ะ
กวนตีนเนี่ยนักร้องถึงพาไปปล้นหมดตูดได้ซัด
แน่ว่ากูชื่อสงัดแน่
เขาด่านาไอสัตว์